อาจารย์ครับ โบรก Exnova ผมฝากเงินเข้าพร้อมเพย์ไม่ได้ทาง support บอกปิดระบบ สอง สัปดาห์แบบนี้จะมีปัญหาไหมครับ หลังจากที่ผมได้สอบถามทาง manager แล้วนะครับ ปัญหาอยู่ที่ provider ในการรับเงินผ่านพร้อมเพย์และบัญชีธนาคารครับ ไม่เกี่ยวกับตัวโบรกนะครับ โบรกเองไม่มีปัญหาเลยครับ ถ้าเพื่อนนะฮะสามารถฝากผ่าน Mastercard Visa e-Wallet หรือแม้กระทั่ง cryptocurrency ได้ ก็เทรดได้ปกติเลยครับ ผมเองก็เลยแอบดูนะฮะว่าแล้ว IQOption เนี่ยมีปัญหาหรือเปล่าครับ หลังจากที่เข้า use ตัวเองครับ แล้วไปดูนะฮะว่าการฝากถอนผ่านพร้อมเพย์และบัญชีธนาคารเป็นยังไงบ้าง สุดท้ายมันก็ฝากไม่ได้เหมือนกันครับ ดังนั้นครับจึงทำให้รู้ว่า โบรก Exnova กับ IQOption เนี่ยตัวโบรกไม่มีปัญหาครับ มีปัญหาที่เฉพาะในเรื่องของ provider เท่านั้น เพราะฉะนั้นเพื่อนท่านใดครับที่ไม่สามารถฝากผ่านช่องทางอื่นได้ครับ อาจจะต้องนั่งทับมือไปก่อน แล้วก็ฝึกบัญชีทดลองไปก่อนนะครับ แต่ถ้าใครฮะสามารถฝากช่องทางอื่นได้ ก็อาจจะฝากช่องทางอื่นไปก่อนนะฮะ แล้วรอให้พร้อมเพย์กับบัญชีธนาคารกลับมาใช้ได้ ก็ค่อยฝากผ่านพร้อมเพย์และบัญชีธนาคารใหม่นะครับ